ไปสยามเท่าไหร่คะ
250ไปไหม
ชื่อแอร์ของแท็กซี่ไทยเมื่อยินปลอมตัวเป็นชาวต่างชาติไม่น่ารักนะเนี่ย ไปสยามเท่าไหร่คะ
สยามสแควร์
เดี๋ยว
200
200 200 โอเค thank you sorry ไปสยามไหมคะ
ฮะ
สยาม
สยามสแควร์
Yeah.
คิดราคาเหมาไปได้ไหม
How much?
โทเว
300.
300
โอเคสยามสยามพารากอน How much?
7.
Meter? 1 minute, thank you.
<laughs> ผมโทรไปแล้วนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ติดอยู่บนรถแท็กซี่เขียวเหลืองนะครับโทรไปแล้วนะครับปลายสายนะครับเขาบอกว่าหมายเลขนี้ถูกระงับการใช้งานชั่วคราว กราบสวัสดีแมวบอมโอนกุ๊กกุ๊กเนียทุกท่านสารแหน่นิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสารแหน่เรื่องแท็กซี่นะครับโอ้โห แชร์กันสนั่นหวั่นไหวในโลกโซเชียลนะครับจากเมื่อก่อนนะครับมีข่าวนะครับกลุ่มแท็กซี่นะครับรวมตัวกันนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเรียกร้องความเป็นธรรมขอร้องร้องขอนะครับให้รัฐบาลช่วยขับไล่รถแก๊ปรถแอปอะไรออกนะครับเพราะว่าไปแย่งอาชีพทำมาหากินของเขานะครับเป็นยังไงล่ะครับคราวนี้นะครับแท็กซี่เป็นแบบนี้ซะเองครับสาวรายนี้นะครับเขาเรียกรถนะครับจากลาดพร้าวนะครับไปสยามห่างจากระยะกัน10 กิโลท่านผู้ชมกดในแอปนะครับ100ถึง120 บาทนะครับแต่นะครับแท็กซี่คันแรกเอา200คันที่2เอา300คันที่3หนักโคตรหนักนะครับ700 บาทแท็กซี่นะครับเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนต่างชาติจริงๆนะครับเขาปลอมตัวเข้ามาก็ทำให้นะครับประชาชนนะครับหูตาสว่างนะครับแล้วก็ รัฐบาลที่จะช่วยขับไล่แก๊ปก็จะได้หูตาสว่างสักทีนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่เป็นซับแบบนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังท่านผู้ชมนะถ้าท่านใดนะครับเดินทางด้วยรถโดยสารนะครับมาจากต่างจังหวัดอะไรก็ตามแต่เข้าหมอชิดขนส่งหมอชิดนะครับพอรถทัวร์รถอะไรเขาเข้ามาจอดนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจะมีกลุ่มแท็กซี่กลุ่ม3ล้ออะไรก็ตามแต่นะครับวิ่งฉุดกระชากลากกระเป๋าเรานะครับว่าจะไปไหนจะไปไหน ไปนู่นไหมไปนี่ไหมเรามีรถอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ อย่าหลงไปเอาเด็ดขาดนะครับอย่าหลงขึ้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับเขาไม่กดมิเตอร์นะครับเขาไม่กดมิเตอร์แล้วนะครับถ้าเดินออกไปข้างหลังนะครับตรงที่รถเมล์เขาจอดรถเมล์สายนู่นสายนี่รถเมล์แดงรถเมล์เหลืองอะไรตามแต่เนี่ยออกไปข้างนอกก็จะมีกลุ่มหนึ่งครับอยู่ข้างนอกซึ่งจอดนะครับอยู่ในรถออกมานั่งนอกรถมั่งนะครับเพื่อดูคนที่เขาจะออกมาลากกระเป๋าออกมาผมก็เคยเหมือนกันนะครับผมก็เจอเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับจะไปนู่นไปนี่เนี่ยไม่กดมิเตอร์นะครับบางคันนะครับไม่ใช่ทุกคันแต่มีนะครับจะจอดซุ่มอยู่งั้นเขาจะไม่ขับรถไปหาผู้โดยสารเขาก็จะจอดรอดักเอานะครับถ้าจังหวะสะโคนดีๆนะครับเขาก็เรียกได้ค่ารถแพงๆสูงๆโดยไม่กดมิเตอร์ นี่ก็คือนะครับตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับหากท่านใดนะครับจะไปไหนมาไหนนะครับ ก็จำหมายเลขทะเบียนรถไว้ก็แล้วกันนะครับเนาะว่าหมายเลขทะเบียนอะไรผมเชื่อว่านะครับหมายเลขทะเบียน3คันนี้นะครับถ้าใครยังขับหรือว่าเปลี่ยนกะเปลี่ยนเวรกันนะครับคุณเนี่ยจะได้ผู้โดยสารหรือไม่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับเนาะเพราะว่านะครับโลกโซเชียลเนี่ยเขาจดเขาจำนะครับอย่าลืมนะครับว่าโซเชียลมันเร็วแล้วก็มันแรงนะครับมันไวมากๆนะครับเนาะไม่รู้แหละผมเชื่อว่านะครับก็มีการร้องเรียนนะครับเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์การร้องเรียน พวกขับแท็กซี่เนี่ยมีนะครับเนี่ยนะครับผมนั่งแท็กซี่มาท่านผู้ชมส่วนมากนะผมจะนั่งแท็กซี่นะครับแล้วก็คนขับแท็กซี่นะครับมีรายหนึ่งนะครับเขาไม่เห็นด้วยนะครับกับแท็กซี่ที่รวมตัวกันอยู่ที่สุวรรณภูมิเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลขับไล่กลุ่มรถแก๊ปออกไปกลัวเขาจะไปแย่งทำมาหากินของตัวเองเขาไม่เห็นด้วยแล้วก็คอมเมนต์นะครับ เกือบล้านคอมเมนต์ละมั้งเท่าที่ผมอ่านดูโอ้โหนะครับพอเขาไปอ่านนะครับเป็นคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับบางคนนะครับเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยขับรถมาตั้งเป็นหลาย หลายสิบ20 ปีนะครับเขาไม่เคยเหมาไม่เคยได้เหมาเลยไปที่ไหนก็กดมิเตอร์นะครับบางคนนะครับบอกว่านะครับสงสัยว่าคนขับแท็กซี่3คันเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพปลอมตัวมาขับแท็กซี่ ผมเชื่อว่านะครับน่าจะไม่ใช่กลุ่มมิจฉาชีพปลอมตัวมาหรอกท่านผู้ชมก็จะเป็นคนธรรมดานี่แหละซึ่งเขาเห็นคนต่างชาตินะครับ เข้ามาเรียกรถแท็กซี่นะครับเขาก็เลยกดราคาโดยไม่กดมิเตอร์ เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยเปิดร้านอาหารอยู่ในกรุงเทพ3สาขาซึ่งสาขาที่มีฝรั่งเยอะที่สุดก็คือนะครับสาขาถนนข้าวสารท่านผู้ชมโอ้โห จนได้เรียกตำรวจมาเคลียร์นะครับตำรวจก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับผมก็พอพูดได้ผมก็เลยเคลียร์กับแท็กซี่3คันนะครับท่านผู้ชมเขาเหมาแท็กซี่นะครับจากถนนข้าวสารไปจตุจักรนะครับจตุจักร market you know นะแล้วเขาก็ไปซื้อของแล้วก็เหมากลับมานะครับรถแท็กซี่นะครับเรียกค่าโดยสารของเขาคันละ 4,000 บาท เขาตกใจมากพวกฝรั่งเขาไม่ยอมจ่ายนะครับ เขาไม่ยอมจ่ายเขายืนยันนอนยันตีลังกายันไม่ยอมจ่ายนะครับคราวนี้นะครับเขาก็เลยมาขอร้องนะครับให้ผมนะครับไปช่วยเคลียร์หน่อยในฐานะที่เรานะครับเป็นบุคคลธรรมดานะครับผมก็เลยโทรศัพท์นะครับให้ตำรวจนะครับสน.ชนะสงครามนะครับเข้ามาเคลียร์ด้วยพร้อมกันนะครับเนาะแต่ว่าสถานีตำรวจนั้นตำรวจนายนั้นเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับคันละ 4,000 บาทซึ่งมันแพงเกินเขาไม่ยอมจ่ายคราวนี้นะครับผมเลยบอกแท็กซี่ว่าถ้าคุณทำแบบนั้นน่ะถ้าฝรั่งขึ้นตึกไปเนี่ยคุณไม่ได้สักบาทเลยคุณจะไปเรียกร้องอะไรคุณจะไปฟ้องร้องอะไรกับเขาไม่ได้ฉะนั้นนะครับค่าแท็กซี่ประมาณเท่าไหร่คุณบอกมานะครับก็เลยนะครับเคลียร์กันไปนะครับท่านผู้ชมนะครับจ่ายคันละ300บาทจาก 1,200 บาทเหลือ900บาทคันละ300บาทแท็กซี่ก็แยกย้ายกันไปนี่ก็คือนะครับบทเรียนราคาแพงเลยนะครับแท็กซี่นะครับที่ชอบเหมาผู้โดยสารแล้วก็นะครับ ไปเนี่ยนะครับพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกลงปรงใจนั่งรถปันไปนะครับแท็กซี่อาจจะรู้อยู่จตุจักร market ใช่ไหม นะครับหรือว่า weekend market ใช่ไหมนะครับ นี่ก็คือสวนจตุจักรที่คุณเคยรู้จักกันเป็นตลาดนัดนะครับคุณก็รู้กันแต่เวลาตกลงปรงใจกันคุยกันเราคลองราคากันนะไม่รู้อีโหน่อีเหน่คุณเหมาโดยพละการของคุณเนี่ยผลสุดท้ายนะครับคุณก็จะไม่ได้ตังค์อย่างที่คิดนะจะบอกให้อันนี้เป็นอุทาหรณ์จริงๆบางคนนะครับเขามาเล่าให้ผมฟังฝรั่งนะครับเขาพักอยู่ถนนข้าวสารท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังร้านผมเลยนะครับเขาจะขึ้นแท็กซี่นะครับ ไปบ้านเขาเนี่ยคือเขาหลงเขาเดินจนหมุนหมดแล้วนะครับเขาก็เอาแผนที่ให้นะครับว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับโรงแรมของเขานะครับอยู่ห่างกัน10 เมตรท่านผู้ชมแท็กซี่พาอ้อมนะครับอ้อมจนเป็น 200-300 บาทท่านผู้ชมจนเขามาลงนะครับเขาเหนื่อยเขาจ่ายแล้วเขาก็มาลงมาขอความช่วยเหลือจากผมว่านะครับบ้านเขาอยู่ตรงไหนเขาอยากจะไปตรงนี้แท็กซี่พาเขาไปแล้วก็ไปไม่ถูกท่านผู้ชมนะคราวนี้พอมาดูแผนที่เราเพราะเราอยู่พื้นที่แถวนั้นเรารู้นะครับว่าตึกตรงนี้อยู่ตรงไหนผมชี้ไปเลยนะครับ10 เมตรเองโอ้โหเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมนะครับ ผู้โดยสารนะครับเขาออกมาจะต่อยคนขับแท็กซี่ท่านผู้ชมซึ่งพาเขาอ้อมพาเขาเลาะไปหมดเลยครับซึ่งเขาไม่จ่ายด้วยสักบาทเขาก็ไม่จ่ายนี่ก็คือโสดหน้านะครับเขาไม่จ่ายถ้าผู้โดยสารตัวใหญ่กับแท็กซี่นะครับแท็กซี่มีสิทธิ์ปากแตกนะครับฉะนั้นนะครับคุณระมัดระวังด้วยนะครับคนขับแท็กซี่คุณอยากมักง่ายนะครับเห็นเขาเป็นคนต่างชาติคุณคิดจะเอาอะไรกับเขาก็ได้มันเสียภาพพจน์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเสียหมดไม่ใช่เสียเฉพาะ3คันนั้นนะครับเสียหมดเลยนะครับ Amazing Thailand นี่เสียหมดเลยครับต่างชาติเขาไม่ขึ้นต่อไปนะครับเขาก็จะเรียก Grab แล้วคันนี้ นะครับผมแนะนำนะครับก็จะมี Grab LINE MAN นะครับ LINE MAN ก็จะมีแท็กซี่ด้วยนะครับมีมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็มี Grab นะครับท่านผู้ชมเรียกได้เลยนะครับราคาเขาระบุได้เลยนะครับว่าราคาคุณต้องการราคาเท่าไหร่กี่บาทกี่บาทเขามีให้อยู่ตรงนั้นส่วน LINE MAN รู้สึกว่าจะเสียค่าเรียก20 บาทเพิ่มเติมนะครับส่วน Grab เนี่ยนะครับคิดเหมาในราคานั้นเรียกง่ายอยู่ตรงไหนขอให้คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับคุณเรียกได้เลยนะครับฉะนั้นนะครับทางเลือกของคนฉลาดเลือกเพราะอะไรนะครับเรามีหนทางที่จะเลือกไม่จำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องเดินแหกจิ้วหูตาไปปากซอยไปเรียกแท็กซี่โทรศัพท์อยู่ในมือกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมานะครับแล้วจะได้ไม่ต้อง เสียอกเสียใจจะได้ไม่ต้องตกเป็นข่าวจะได้ไม่ต้องเถียงกันระวนระเวียนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเมียนเสดยคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ